ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ วันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2563 ครับ อยู่กับ Boy and Newton ฟาร์มคือเก่าครับ อยู่บ้านนาตำบลวังนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้ครับจะมาเว้าสู่พี่สู่น้อง ฟังครับผมว่า <coughs> เฮาจะฮู้ได้จั่งใดว่าหมูที่เฮา ผสมติดแล้วตั้งท้องอยู่จะ คลอดมื้อใดนะครับ จะออกลูกมื้อใดบอกง่ายๆนะครับ มันก็ต้องยึดหลักคือเก่าล่ะครับทั้งหลักวิชาการและก็การสังเกตนำนะครับ ง่ายๆครับตะกี้แต่ก่อนผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นก็ว่าครับเนาะ มันเป็นม้า ต้องท้องจักเดือนครับ1 เดือนบ่ผมก็จำบ่ได้ <coughs> นะครับเป็นงัวเป็นควายครับจักเดือน6 เดือนบ่ครับหรือ9 เดือนช้าง3 ปีนะครับสัตว์ใหญ่ นะครับหมู3 เดือนนะครับ นะฮะหมูก็ประมาณ3 เดือน4 เดือนนะครับในเวลาในการอุ้มท้องนะครับแต่ เฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่าหมูที่เฮาเลี้ยงไว้ขณะที่เขาตั้งท้องอยู่นั่นเขาสิออกลูกยามใดเฮาสิ กะเวลาจั่งใดเฮาสิรู้โตได้จั่งใดเฮาสิเตรียมการจั่งใดครับมื้อนี้ผมก็สิมาเว้าสู่ ทุกคนฟังนะครับสำหรับ เกษตรกรนะครับหรือผู้ที่สนใจอยากจะเลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงสุกร หัดเลี้ยงใหม่หรือเริ่มเลี้ยงใหม่นะครับ คิดอยากจะ ขยายพันธุ์เองนะครับ เฮ็ดลูกคอกเลยเลี้ยงขุนเองหรือว่าเลี้ยงขายก็ตามแต่นะครับมือใหม่นะครับ แต่คันเป็น มืออาชีพเพิ่นอาจจะช่ำชองแล้วครับเพิ่นอาจจะบ่ได้สนใจหยังมากมายในการนับเวลานะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่อาจจะตื่นเต้นจักหน่อยนะครับ อันนี้จากประสบการณ์นะครับ แต่ก็ดีคือกันครับเฮาก็สิได้รู้ว่าคันเฮารู้ว่ามื้อใดหมูเฮาจะคลอดนะครับเฮาก็สิได้เตรียมตัวกะเกณฑ์ เตรียมนั่นเตรียมนี่เตรียมคอกเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเตรียมตลอดทั้งเตรียมตัวเฮาเองครับ ให้มีความพร้อมเนาะ ครับผม เอาละ ผมก็จะมาบอกสู่ฟังในคลิปนี้นะครับ อันนี้เป็นหมูสองสายของผมนะครับเด้อเป็นหมูพันธุ์ สายพันธุ์เปียแตงนะครับผสมลาดไว้นะครับ ขอสังเกตง่ายๆของเปียแตงก็คือเขาจะมีเป็นลายจุดนะครับมีจุดดำจุดด่างนะครับคือยังตัวแม่นั่นนะครับจะเป็นเอื้อยน้องกันสองตัวนี้นะครับ ลูกคอกเดียวกันรุ่นเดียวกัน นี่ครับ ผมจะเว้าสู่ฟังว่า หมู ใช้เวลาอุ้มท้องอยู่ประมาณโดยเฉลี่ยประมาณ114ถึง115มื้อนะครับบวกลบบ่เกิน3มื้อนะครับหมายความว่าในระยะเวลา114มื้อนี่อาจจะคลอดก่อน114มื้ออยู่ประมาณ3มื้อหรือคลอดหลังจากนั้นประมาณ3มื้อก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับ ความสมบูรณ์ของร่างกายแม่พันธุ์เฮานะครับ อันนี้คือหลักวิชาการนะครับหมูจะอุ้มท้องอยู่ราวๆนี่นะครับเฮาก็นับไปเลยครับ เมื่อสมมติเฮาผสมมื้อนี้นะครับผสมพันธุ์สุกรมื้อนี้เริ่มนับมื้ออื่นไปเลยครับ114มื้อนะครับ ครบมื้อใดฮอด114มื้อใดก็มื้อนั้นนะครับมื้อออกลูกนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ แต่ผมก็จำตัวเลขบ่ค่อยได้นะครับว่า114มื้อหรือ124มื้อนะครับก็คันผู้ใดคันผมบอกผิดก็ขออภัยนะครับก็ลองไปศึกษา คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ คันผมบอกผิดนะครับขออภัยนะครับก็อยู่ละตัวเลขก็อยู่ละเล่าเนี่ยครับ มาที่นี่ เมื่อฮอดกำหนดมื้อที่หมูจะคลอดที่เฮานับไป114มื้อแล้วนะครับเฮาสิรู้ได้จั่งใดว่าในมื้อนั้นหมูเฮาจะออกลูกเวลาใดนะครับ หมูเฮาจะออกเวลาใดนะครับ สำหรับเทคนิคของผมครับง่ายๆเลยครับ ง่ายๆ ผมจะสังเกตตรงเต้านมครับ นะ หนึ่งละพฤติกรรมครับผม หมูกับสิมีอาการกระวนกระวายครับคือคนนะครับกระวนกระวาย ขาเขาก็สิบ่อยู่ดีครับก็สิขวดพื้นคอกนะครับขวดพื้น กัดนั่นกัดนี่นะครับ ลุกนั่งดูนะครับอาการกระวนกระวายของหมูที่จะคลอดนะครับในมือนั่นนะครับ เต้านมก็สิแดงขึ้นก็สิเป็นพุ่มเป็นพวงนะครับเป็น ก็สินะฮะลักษณะเต้านมซ้ำนี่ก็ยังว่าท่านได้ถือว่าเป็นเบิ้ลใหญ่ๆนะครับฮอดมือคลอดก็สิ มีลักษณะ ย่อนลงกว่านี้นะครับใหญ่กว่านี้เต้านมเขาก็สิใหญ่ก็สิบวมแดงขึ้นนะครับ นี่คือลักษณะของหมูจะคลอดนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ขันเฮาบีบหัวนมนะครับ ขันเฮาบีบตรงหัวนมนะครับจังซี่ครับ นะฮะ ครับ นะฮะ นะครับลองบีบเบิ่งครับ ขันฮอดมือได้ครับเด้อบีบจังซี่ก็บ่มีหยังครับขันฮอดมือที่หมูจะคลอดนะครับบีบเบิ่ง มันจะมีน้ำนมไหลออกมานะครับ จะมีน้ำนมไหลออกมานะครับ ขันเฮาบีบหัวนมแล้วขันเห็นน้ำนมไหลออกมานะครับ ภายในระยะเวลา8ชั่วโมงครับ หมูเฮาคลอดแน่นอนครับ ก็เฝ้านะครับก็ต้องเฝ้าเบิ่งนะครับสำหรับฟาร์มใหญ่เขาอาจจะบ่เฝ้าหรอกครับเขาอาจจะให้ เขาก็มีซอง กงคลอดมาตรฐานเขาก็ให้แม่หมูคลอดออกมาเองเลยนะครับลูกหมูมันก็สิ ตามสัญชาตญาณของสัตว์นะครับ มันก็จะเอาตัวรอดของมันเองนะครับ แต่ว่าฟาร์มเฮาก็ใส่ใจเล็กน้อยนะครับเฮาก็อยากได้ปริมาณเนาะเฮาก็บ่อยากให้มันตายนะครับ นี่แหละครับ วิธีสังเกตว่า คันฮอดมื้อที่ หมูเฮาจะคลอดแล้วนั้นเฮาสิรู้ได้ว่ามันคลอดเวลาใดบัดทีนี้เฮาก็ต้องมาเบิ่งครับหนึ่งละสังเกตจากเต้านมนะครับ บีบเบิ่งเต้านมคันมีนมคันมีน้ำนมพุ่งออกมาแสดงว่า ในภายในระยะเวลาบ่เกิน8ชั่วโมงนับจากนั้นไปเนี่ย คลอดแน่นอนครับ นะโดยปกติแล้วนะครับ สุกรเนี่ยจะคลอดลูก เวลากลางคืนนะครับ เวลาอากาศเย็นๆนะครับ แต่ก็มีบางแม่นะครับที่คลอดเวลากลางวันนะครับ เช่นแม่นี่หรือแม่ดำเมื่อกี้นะครับของผมก็จะคลอดตอนกลางวันนะครับ โอเคครับ วิธีสังเกตที่2นะครับ คันใกล้จะคลอดมือที่จะหมูจะคลอดนะครับ สังเกตเบื้องครับเนี่ยครับ อวัยวะเพศของเขาเริ่มจะแดงบวมนะครับ อันนี้ก็เป็น หมูผมตัวนี้ก็ เดือนหน้านะครับ เดือนเมษาจะคลอดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ อวัยวะเพศเขาก็เริ่มบวม ตึงขึ้นมาแล้วครับ จะเริ่ม ขยายครับเนี่ยครับคันฮอดมือจะบวมใหญ่กว่านี้ครับ อันนี้ คือเป็นสัญชาตญาณของสัตว์นะครับ ที่เป็นตัวบ่งบอกว่า ใกล้จะคลอดแล้วนะครับ เอากับเตรียมตัวเตรียมกัน แต่ว่าหลักๆ คือคันฮอดมือนะครับเอากับสังเกตจากอาการนะครับ ความลุกลี้ลุกล่นนะครับ ความลุกลี้ลุกล่นของหมู นะครับ นม น้ำนมจะมีน้ำนมไหลออกมาจากหัวนมนะครับยามเราบีบ เราก็สังเกตเบิ่งนะครับเราก็เตรียมตาม <coughs> คืออย่างที่บอกไปนะครับสำหรับคอกง่ายๆเขาอาจจะบ่ได้ <coughs> ใส่ใจอหย่างมากมาย ใน ระยะเวลานะครับคลอดมื้อใดก็มื้อนั้นเขาก็ปล่อยให้หมูออกลูกเองนะครับ โดยธรรมชาติก็บ่ได้มาดูแลหยังมากมายแต่เกษตรกรนะครับ ผู้เลี้ยงรายย่อยๆอย่างเฮานี่นะครับเฮาก็ต้องใส่ใจจักหน่อย นะครับ ใส่ใจจักหน่อย <coughs> มาที่นี่นี่คือวิธีการสังเกตนะครับเด้อหมูว่าหมูเฮาที่ผสมไว้จะออกมื้อใดนะอันนี้ก็เป็นหมูตั้งท้องนะครับ ของฟาร์มผมนะครับ ฟาร์มผมตั้งท้อง ในการเตรียมสำหรับหมูจะคลอดของผมผมก็บ่มีหยังหลายครับ ผมก็เตรียม ด้ายนะครับ ด้ายก็ได้จากกระสอบอาหารนะครับ ที่เก็บไว้ไว้ตะมัด สะดือเขานะครับ กรรไกรมีดนะครับ แล้วก็ยาไอโอดีนไว้สำหรับใส่แผล นะครับ ผ้าเศษนะครับไว้แต่เช็ดไว้แต่ให้เขานอนปูนอนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องเตรียมในมื้อที่หมูคลอดนะครับ ที่สำคัญคือพัดลมและยากันยุงนะครับเด้อ <laughs> เพราะว่าฟาร์มผมเนี่ยยุงหลายครับ อยู่กลางทุ่งกลางท่านะครับ เอา ก็พอจะเข้าใจอยู่หรอกเนาะนะครับใน การสังเกตว่าหมูเขาจะคลอดเมื่อใดจะออกลูกเมื่อใดนะครับ นี่ก็เป็นอีกแม่หนึ่งที่ผมเลี้ยงไว้ก็กำลังจะใกล้คลอดแล้วล่ะนะครับ สัปดาห์เมื่อกี้ผมก็จับยานมไปนะครับในคลิปที่แล้วคลิปนี้ผมก็มาบอกให้ฟังว่าหมูของผมเนี่ย ผมมีวิธีการสังเกตจังใดนะครับในการที่จะเบิ่งว่าหมูของผมมันจะคลอดตอนใดจังใดนะครับก็เบิ่ง เนาะ ก็มีอย่างดีๆผมก็จะมาเว้าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับ นะฮะเว้าสู่กันฟังไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นอีกแม่หนึ่งครับอันนี้จะออกเร็วๆนี้ครับวันที่20กว่าของเดือนมีนาเนี่ยครับ แม่นี่จะเป็นแม่ใหญ่นะครับ นี่ครับเบิ่งครับ ใกล้จะคลอดมือแล้วครับอวัยวะเพศของเขาจะแดงนะครับจะบวมแดงง่ายทันทีครับนี่ครับ จะเริ่มจะขยายแล้วบอกง่ายๆครับเพื่อให้ช่องคลอดใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้คืออาการของหมูที่ จะคลอดนะครับใกล้จะคลอด ลักษณะ นะครับ มาเต้านมอาจจะว่าเห็นนะครับไม่บัง อันนี้เต้านมแต่ว่าท่านเป็นเล่าใหญ่บันไดครับเพราะว่าบ่ท่านหอดไก่มือครับแต่ที่สังเกตได้ง่ายคืออวัยวะเพศครับ อวัยวะเพศของเขานะครับเนี่ยครับ เนี่ยเริ่มแดงเริ่มใหญ่แล้วครับเริ่มบวมนะครับเริ่มจะขยายแล้วครับ เนาะฝากเอาไว้นะครับฟาร์ม Boy and Newton นะครับ อยู่บ้านนาเด้อครับเด้อ ตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ขันมาจากทางจังหวัดตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ จะต้องมาเซ็นบ้านขะเม็ก อำเภอดอนจานครับถนนสะดวก สบายนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศของฟาร์มคือเก่าแล้วครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นคอกอนุบาลครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นลูกสุกรครับที่แยกไปนะครับกินอาหารกินน้ำเป็นแล้วครับเก่งแล้ว นะฮะ ใครสนใจก็ติดได้ครับติดต่อได้ Boy and newton ฟาร์มครับเบอร์ 091 061 2973 นะครับเด้ออยู่บ้านนาตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ บรรยากาศยามเช้าครับ <coughs> ทงไฮ่ทงนาบ้านเฮาครับโอ้ผู้ใดอยู่ทางไกลก็ เห็นสภาพบรรยากาศที่จะขึ้นฮอดบ้านเนาะครับเนาะอากาศดีครับมีหมอกสลัวจักหน่อยนะครับ ท้องไฮ่ท้องนา ครับผม คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งพระอาทิตย์นะครับ ในมื้อเช้าหน้าผมพระอาทิตย์ขึ้นจะงามจักหน่อยนะครับเด้อ <coughs> จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ม่วงครับ บรรยากาศครับ เนาะ จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ไสละพระอาทิตย์พุ่นแล้วครับนี่ไงพุ่นแล้วครับ เอา ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ